สวัสดีครับ ผมชื่อนาบินคุเรชี มีคนถามผมเรื่อยๆเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามบางข้อ ข้อหนึ่งที่มีคนถามบ่อยที่สุดคือ อัลเลาะห์และพระเจ้าที่คริสเตียนนับถือเป็นพระเจ้าองค์เดียวหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะเราที่ผู้นับถือพระเจ้าองค์เดียวเชื่อว่ามีพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะฉะนั้นพระเจ้าผู้นั้นที่ทรงดำรงอยู่ผู้สร้างเราทุกคน ก็สดับฟังทุกๆคนเมื่อเขาทูลขอพระองค์ พระเจ้าทรงรู้จักเขาคนนั้นตามชื่อ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างแต่ละคน เพราะฉะนั้นเมื่อคนเราอธิษฐานทูลขอไม่ว่าจะทูลขอใครก็ตาม ก็มีพระเจ้าองค์หนึ่งนี้ที่สดับฟังคำทูลขอนั้น แต่พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าตามแบบที่อิสลามคิด หรือพระเจ้าตามแบบของคริสเตียน นี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะอธิบาย ตามที่อิสลามเข้าใจพระเจ้าและพระลักษณะของพระองค์ ต่างจากพระเจ้าของคริสเตียนอย่างมาก แน่นอนพระเจ้าของคริสเตียนเป็นตรีเอกานุภาพ พระเจ้าของคริสเตียนเป็นพ่อ พระเจ้าเป็นพ่อที่รักแบบสมบูรณ์ครบถ้วน พระเจ้าของคริสเตียนยอมเข้ามาในโลกนี้ และทนทุกข์เหมือนอย่างคนเรา พระเจ้าของคริสเตียนพร้อมที่จะยกโทษบาปให้แก่มนุษย์ โดยที่พระองค์ยอมรับโทษนั้นเอง ในหลาย ๆ แง่นี้พระเจ้าของเราต่างจากพระเจ้าของมุสลิมโดยสิ้นเชิง พระเจ้าของมุสลิมอยู่นอกเหนือโลกมนุษย์ ไม่มีใครสามารถรู้จักพระองค์ ในกุรอานกล่าวว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องหลังม่าน และไม่สมควรที่พระองค์จะเข้ามาในโลกนี้หรือสำแดงตนให้มนุษย์ พระเจ้าของคริสเตียน และพระเจ้าของมุสลิมต่างกันมาก พระองค์ปฏิบัติต่อมนุษย์ไม่เหมือนกัน พระองค์ชี้ทางที่ผิดกัน พระเจ้าของคริสเตียนบอกให้เชื่อในพระองค์ให้ติดตามพระองค์ และพระองค์จะแบกรับบาปของเราเอง พระเจ้าของมุสลิมมอบระเบียบการให้ติดตาม และมอบกฎให้ปฏิบัติตามก่อนเพื่อจะรับเมตตาปราณีของพระองค์ เป็นพระเจ้าที่ไม่เหมือนกันเลยในหลักคำสอน แต่น่าขอบพระคุณมีพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงองค์เดียว ฉะนั้นเมื่อคริสเตียน หรือมุสลิมก็ดีที่เขาเรียกร้องหาพระเจ้าที่จะสำแดงพระองค์เองกับเขา พระเจ้ามีพระคุณเหลือล้น และพระองค์จะตอบ อย่างที่พระองค์ทรงตอบผมเอง